คลิปนี้เป็นคลิปแชร์ประสบการณ์กันอีกหนึ่ง อี พี ครับ เราจะพูดถึง Mazda สาม รหัสตัวถัง บี พี โฉมล่าสุดกัน นี่เป็นรถของรุ่นน้องในทีมเรานี่แหละ แน่นอนครับ ก็เคยทำไปแล้วว่าเจาะลึก Mazda สาม บี พี เป็นยังไง และก็ประจวบเหมาะว่ารถของน้องในทีมเนี่ยได้รอบเปลี่ยนยางพอดี แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นยังไงมายังไง มาฟังจากปากผู้ใช้งานกันหน่อยว่าทำไมถึงซื้อรุ่นนี้บำรุงรักษา service กันยังไงบ้าง และที่ผ่านมาเจอปัญหาอะไรไหม โอเคครับ แล้วก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็คือรถของน้องนาโนนะครับ ที่เป็นทีมงานของเราเองฝั่งถ่ายภาพนิ่งนะ ก็เข้าเรื่องเลย Mazda สาม คันนี้เนี่ย เป็นมายังไง ทำไมถึงต้องรุ่นนี้คันนี้
โอเค ขอเล่าหน่อยว่าตอนแรกอ่ะคือรถคันแรกผม Toyota Yaris ก็เป็นรถคันแรกแล้วก็เป็นรถที่ใช้ช่วงเรียนมหาลัยแล้วก็ตอนทำงานแรกๆพอเริ่มทำงานมาสักพักก็รู้สึกว่าเออรถ Yaris มันก็ สองพันสิบสี่ เริ่มเก่าถึงเวลาเปลี่ยนก็รู้สึกว่าไหนๆจะ move แล้วอ่ะก็ move ขึ้นมาสัก หนึ่งถึงสอง segment ให้รู้สึกว่าแบบเออมันเข้ากับการใช้งานเรามากขึ้นเหมือนเราเจอ character เราว่าเราชอบขับรถแบบไหนแนวไหนก็รู้สึกว่าอันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์
อืม ซึ่งพวกเรื่องการดีไซน์เรื่องแบบว่ากลิ่นอายหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่ามันอาจจะดูฉีกขึ้นไปกว่าเพื่อนหลายๆคนในใน C segment เรื่องหน้าตาเรื่อง build quality อะไรเงี้ยเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจด้วยไหม
ใช่ รู้สึกว่าไอ้ตัวทั้งดีไซน์ทั้งการประกอบหรือว่า character รถเนี่ยคือมันค่อนข้างสอดคล้องกัน
อืม
เออแล้วก็รู้สึกว่า
มันมันถูกจริตเราว่างั้นละ
ใช่แล้วมันก็ค่อนข้างฉีกเหมือนที่พี่เติ้ลบอกอะจากไม่ว่าจะ Altis หรือ Civic หรือว่ารถที่อยู่ใน segment ที่ใกล้เคียงกัน
อันนี้คือสิ่งที่เราวาดฝันไว้แบบเชี่ยอันนี้แหละคือชอบแต่แต่แต่มันก็จะมีอีกเวนึงว่าแบบเฮ้ยมึงกูจะซื้อมันต้าสามอ่ะเพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยได้วะมันเดินทางข้างหลังมันแคบเว้ยอึดอัดนะคันหลัง torsion beam ตึงตังนะเครื่องก็ไม่ติดแรงขนาดนั้นนะเออไฮบริดเจอเทอร์โบมันไปกว่านะ ไอ้พวกคำพวกเนี้ย
อืม
เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราฉุดคิดไหมหรือว่าก็ไม่เราไม่ได้อะไรตรงนั้น
จริงๆสิ่งที่ทำให้ฉุดคิดอะที่สุดเลยคือเรื่องของราคา maintenance
อ่า
อ่าคือหลายๆคนก็จะบอกว่าเออ Mazda ซ่อมแพงกว่า maintenance จุกจิกกว่าอะไรเงี้ยไอ้ราคาที่แพงกว่าเนี่ยรู้สึกว่าเจอจริงแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันโดดขนาดนั้นไม่ได้ฉีกจาก Honda สักเท่าไหร่ประมาณนั้นนี่คือปัจจัยหลักที่รู้สึกว่าคนต้อง
อืม
consider ตอนที่เลือกรถ
อืม
เออส่วนอีกหนึ่งอย่างที่พี่เติ้ลพูดอะคือเรื่องของช่วงล่างจริงๆก็มีหลายๆคนกระซิบมาแล้วก็ดูจากรีวิวพี่เติ้ลด้วยก็บอกว่าเออรถมันค่อนข้างแข็งนะ
อ่า อืม
เออซึ่งก็จริงพอมาใช้ชีวิตจริงอะรู้สึกแข็งกว่าที่คิด
อืม
โดยเฉพาะพอรถเริ่มมีอายุหน่อยอะก็รู้สึกว่าเออมันแข็งจริง
อืม
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าแย่จนแบบเออใช้ชีวิตยากกลายเป็นรถสปอร์ตกลายเป็นรถที่แบบตึงตังแบบนั่งไม่สบายไม่ใช่เลย
อืม
คือทั้งช่วงล่างทั้งเบาะทั้งอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างสอดคล้องแล้วก็ค่อนข้างลงตัว
อืม
สำหรับคนที่ชอบขับรถ
ก็จริงๆ ความจริงนาโนจะคล้ายๆจะคล้ายผมนะ ว่าตอนที่รีวิวคลิปที่แล้วก็แบบเออ มันมี character บางอย่างที่คนชอบขับรถชอบ ไม่ว่าจะเรื่องช่วงล่างความเกาะถนนความอยู่พื้น แต่ไอ้เรื่องปัญหาที่ว่าข้างหลังแคบอึดอัดอะไรเงี้ย
ใช่
ความจริงพี่ว่าเราสองคนน่าจะคล้ายกันตรงที่ว่าแบบเราไม่ได้ไม่ได้ใช้รถคันนี้เป็นรถครอบครัวแบบนั่งสี่คนของเต็มคันตลอดเวลา
ใช่
เขาเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือแทบจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ของชีวิตรถคันเนี้ยคือเหมือนจะเป็นแค่เราขับ แล้วอาจจะมี
ประมาณนั้น
เพื่อนมีแฟนนั่งแค่แบบคู่หน้า แล้วก็ข้างหลังแบบเอาไว้ในยามที่แบบว่า เอ้ยอาจจะแบบเพื่อนนั่งไปทานข้าวกันนิดเดียวขับไปหน้าปากซอย หรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆมันเลยว่าไอ้ที่เป็นปัญหาของเขาไม่ได้เป็นปัญหาของเรา
สสำหรับเรานะเออ
ซึ่งหลายคนก็จะเป็นอย่างนี้นะที่ใช้ Mazda แบบหลายคนเนี่ยก็จะเจอมาเนี้ยซึ่งสุดท้ายมันอาจจะไม่ใช่ประเด็นสำหรับคนที่ใช้จริงขนาดนั้น และปัญหาที่ใช้มามีไหมว่าแบบอย่างของคันพี่อะรุ่นเก่า
อืม
บีเอ็ม จะมีแบบปั๊มติ๊กหัวฉีดโช้ครั่วลูกล้อออกตันสายพานรั่ว อันนี้ตัวบี พีมันมันก็ปรับปรุง
อืม
improve มาเยอะ เราเจออะไรไหม
ใช่ค่อนข้างคือคือที่ผมตอนก่อนซื้อก็แบบก็เหมือนพี่เติ้ลน่ะก็จะศึกษาอ่านทั้งโพสต์คนอื่นทั้งบล็อกดูรีวิวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดก็จะเห็นจาก
อืม
user คนอื่นเนาะก็จะมีเรื่องของกระจกมองข้างที่
อ่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยพับบ้างพับแปลกๆมีปัญหาไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
เราแก้โดยการให้เคมอเตอร์
ถูกซึ่งผมก็เคลมไปแล้วอยู่ใน warranty ก็เคลมไปไม่มีค่าใช้จ่ายอันนี้เคลมไปหนึ่งรอบ
อ๋อ อืม
แล้วก็บางคนก็มีบ่นเรื่องของช่วงล่างเสียงดังซึ่งผมไม่เจอ
อืม
แล้วก็มีเรื่องเอ่อคอมแอร์ซึ่งผมเองก็ไม่เจอเหมือนกัน
โอเค ซึ่งเนี่ยโดยรวมภายนอกก่อนที่จะ intro เข้าถึงการขับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แหละว่า ซื้อเพราะอะไรทำอะไรไปบ้างพอใจไม่พอใจอะไรยังไง และรับได้ใน way ไหน ส่วนคันนี้ก็คือเดิมเนาะ
เดิมครับ
ไม่แต่งอะไรทั้งนั้น
จริงๆแล้วคันนี้ถึงจะดูเดิมๆแต่มันก็มีสองอย่างที่ผมเปลี่ยนมาหนึ่งคือเบรกเบรกเดิมเนี่ยไม่ได้หมดไม่ได้แบบเป็นอะไรเลยแต่รู้สึกว่าเออจากการที่เราชอบขับรถ enjoy มีความแบบ feel the drive อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากจะให้อยากจะได้เบรกที่ response ดีขึ้นเออระยะแป้นเบรกเนี่ยสั้นลงแล้วก็แบบมีการแบบจับขึ้นหรือรู้สึกแบบ
อืม
linear ขึ้นแบบสิ่งที่คนขับรถชอบอะคนแบบคนชอบขับรถจะชอบ
อ่า กดแล้วมันปึ๊กขึ้นมันดูดขึ้นมันเขาเรียกว่าอาการถลายเฟดมันน้อยลงว่างั้นทนความร้อนได้ดีอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่จริงๆไม่ไม่รู้ว่า performance ต่างหรือเปล่าแต่ feeling มันได้ก็รู้สึกว่าเออแค่นี้ก็คุ้มละก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อผ้าเบรก
อ่า
Nexter Mil-Spec
อืม
พี่เติ้ลเนี่ยจริงๆเป็นคนแนะนำและอย่างที่เปลี่ยนก็คือนี่ตรงนี้เป็นล้อ บี บี เอส ของ Mazda เป็นเป็นส่วนหนึ่งของแพ็ค
อืม
Signature Style ที่คือส่วนมากเนี่ยไอชุดเนี้ยจะเห็นเป็นชุดแต่งก็คือสเกิร์ตหน้าข้าง diffuser แล้วก็เออแล้วก็สปอยเลอร์
ใช่ อืม
แต่ผมอะรู้สึกว่าไม่อยากได้ชุดแต่งมันเตี้ย
อยากได้แค่ล้ออย่างเดียว
ใช่ก็คือจริงๆแล้วดูผ่านๆก็จะเหมือนเอ้ยเหมือนล้อเดิมเอาไปทำสีดำมันก็เหมือนแบบดูเรียบๆของมันดูไม่ได้เหมือนรถแต่ง
อืม อ่า แต่ถ้าคนที่แบบเจาะจริงๆก็แบบเชี่ยทำไมคันนี้ซี่มันเยอะกว่าปกติวะอะไรเงี้ย
ใช่คือมันจะเป็นแบบเป็น detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่
อ่า
car nerd อาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ก็ประมาณนี้ครับว่าตั้งแต่เริ่มมาอะไรเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูท่อนถัดไปเลยว่าเมื่อองค์ประกอบหลายๆอย่างมาถึงการขับ และเมื่อการขับจริงๆมันมีทั้งเรื่องอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลืองช่วงล่างเนี่ยมาเหลากันต่อว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงไปชมกันครับ แล้วก็มาถึงช่วงขับขี่นะครับ ก็อันนี้เป็นรีวิวแบบชิลๆแต่เน้นแชร์ประสบการณ์จริง อย่างตอนแรกเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าทำไมถึงซื้ออะไรไงเอออันนี้มาถึงการขับว่าโอเค feel ขับหลายคนอยากรู้ว่าแบบเอ้ยจะซื้อมือสองคันนี้ หรือว่าจะซื้อมือหนึ่งคันนี้ แล้วจากปากคนใช้จริงมากว่าแบบสี่ปีกับสามหมื่นกว่าโลเนาะ ว่าสุดท้ายแล้วอะไรยังไงบ้าง
ใช่
อย่างแรกเรื่องความแรงคิดว่า มันช้าไหม
ไม่นะรู้สึกว่าค่อนข้างพอใช้เลย
อืม
คือจากอย่างอย่างเราอยู่ Drive World เราก็มีโอกาสได้ขับรถแบบมากมายมหาศาล
อ่าทั้งช้าทั้งแรงทั้งระเบิดโลกอืม
ใช่ yeah <laughs> แล้วพอมาขับรถตัวเองก็ไม่เคยรู้สึกว่าเออมันด้อยหรือมันแบบไม่พอใช้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออย่างเมื่อก่อนที่เล่าอ่ะแบบ
อืม
นานมาแล้วใช้ยาริสอันนั้นรู้สึกว่าเออไม่ไม่พอจริงๆ
อ่า อืม
แต่พอมาขับมาสด้าสามหรือแบบรถ segment ประมาณเนี้ยรู้สึกว่ามันกลางๆพอใช้ทำได้เกือบทุกอย่างอยู่แล้ว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเรื่องเครื่องเรื่องอัตราเร่งอัตราสิ้นเปลือง feeling เกียร์หก speed ที่ไม่ใช่ซี
อ่า
วี ที อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันยังมีความแบบว่ากดปุ๊บมาปั๊บแบบคลิกดาวปุ๊บบึ๊ดมาเลยนั่นก็คือเหมือนจุดแข็งของรถรุ่นนี้แหละว่าในขณะที่เพื่อนบ้าน
ใช่
กลายเป็น ซี วี ที กับทั้งหมดแหละที่มีความแบบว่าเดี๋ยวอมเดี๋ยว delay ตอนออกตัวอะไรเงี้ยคือคันนี้ออกตัวมันไม่ได้จี๊ดแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันพอมันไหลไปได้ทั้งจุดหนึ่งอะจังหวะรอยรับจะปึ๊บปักโป๊ะออกเนี่ยมันทำได้ดีกว่าพวกรถตระกูลพวกนั้น
ใช่ค่อนข้างลงตัวเลย
อืมก็อัตราเร่งเนี่ยความจริงไม่มีประเด็นไม่มีปัญหา ถ้าเกิดใครที่ก้าวข้ามมาจาก Eco Car B segment อะเนาะแล้วมาจับ C segment อะผมว่าไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรอะมันมันเพียงพอแล้วมันถือว่าแรงกำลังพอใช้หมดทุกย่านความเร็ว แต่ว่าพอถึงยุคหนึ่งที่ น้ำมันมันแพงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยก็เขาเรียกว่าก็เป็นประเด็นในการตัดสินใจ แต่ว่าความจริงคันนี้ถามว่ากินขนาดนั้นไหม Eco Sticker สิบห้าจุดเก้า ใช้จริงยังไงบ้าง
ใช้จริงเนี่ยจริงๆในเมืองก็ไม่ได้น้อยหรือเยอะกว่าความคาดหวังไว้ตั้งแต่แรกก็คือใช้ในเมืองก็ได้ประมาณรถติดๆหน่อยอาจจะแบบเก้าสิบ
อืม อืม
ถ้าสบายๆ combine แบบรวมๆกันแบบเออทั้งติดทั้งขึ้นทั้งด่วนทั้งช้าทั้งเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช้งานปกติผมอยู่ประมาณถังหนึ่งก็สิบเอ็ดถึงสิบสามโลลิตรแล้วแต่ช่วงเออแต่อย่างวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีนะถ้าเกิดเราไม่รีบเราไม่เร่งไม่ได้อะไรมากมายอย่างเงี้ยขับปกติไม่ได้พยายามประหยัดอย่างผมเพิ่งไปเชียงใหม่มา
อืม อืม อืม
ขาไปที่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะก็วิ่งได้สิบหกกว่าๆกับสิบเจ็ดโลลิตร
อืมก็เกิน Eco Sticker อีก
ใช่แล้วก็พออยู่ในเมืองด้วยเที่ยวเชียงใหม่กลับมาถึงกรุงเทพคือแบบทั้งขาไปเที่ยวขากลับมีรวมขึ้นดอยสุเทพไปรอบนึงด้วย
อืม อืม
อยู่ที่สิบสี่จุดแปด
อ่า
นี่รวมรถติดในเชียงใหม่ไปถังหนึ่งด้วยนะ
ซึ่งก็คือไปกลับก็ประมาณสัก สองถังกว่าปะ
อ่าสามพอดี
สามพอดีก็ถือว่าไม่ไม่ได้ขี้เหร่สำหรับรถเครื่องสันดาปล้วน
ไม่แย่นะ ใช่สองจุดศูนย์ด้วย
แล้วเป็นเบนซินด้วย
ใช่
โอ้ก็อัตราสิ้นเปลืองก็เขาเรียกว่ากลางๆเหมือนกัน เพราะว่าเทียบกับพวก Altis พันแปดก็ไม่ได้หนีจากนี้หรอก
ถูก
อืมคือโอเค ถ้าเกิดคนที่ชอบขับรถเราพูดตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วว่าช่วงล่างจริตมันมีความแข็งความ firm ความกระชับตามสไตล์ Mazda ไม่ว่าจะตั้งแต่สอง สามอะไรเงี้ยมันมันมี ดี เอ็น เอ ของมันที่รู้เลยว่าแบบ Mazda คือ Mazda
ใช่ เห็นด้วย
แล้วในมุมของคนขับ เราชอบส่วนนั้นแหละ แล้วส่วนที่ไม่ชอบเป็นเรื่องอะไรมีไหม
สำหรับผมก็จริงๆมันคือประเด็นที่พี่เติ้ลพูดเมื่อกี้เลย คือเรื่องของช่วงล่าง
อืม
ว่าเออมันมี character ของมันมันมีความขับสนุกเกาะถนน
อืม
มีความรู้สึกว่าเออเรามั่นใจกับการขับแล้วก็แบบได้แบบ enjoy ซึ่งไอ้แบบสโลแกน Mazda ก็ feel the drive เนาะ
อ่า
ซึ่งมันก็อย่างนั้นจริงๆ แต่รู้สึกว่าบางทีเนี่ยบางจังหวะมัน feel the drive เกินไปหน่อย มันจะกลายเป็น
อ่า
feel the road มากกว่า คือรู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยในบางจังหวะค่อนข้างแข็งมีความตึงตังเล็กน้อย
อืม
หรืออาจจะแบบมันไม่ได้แย่ถึงขั้นแบบกลายเป็นรถสปอร์ตกลายเป็นรถที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยยาก แต่รู้สึกว่าถ้ามันนุ่มได้กว่านี้สักนิดนึง มีความแบบ อาจจะเนียนไปกับแบบถนน
อืม
ประเทศไทยนิดนึงจะดีมาก
เขาเรียกว่ามันมีบางจังหวะที่เราอยากให้รถคันนี้มันมีอีกบุคลิกหนึ่งแซมขึ้นมาเล็กๆว่าแบบในวันที่เราเหนื่อยวันที่เราล้า
ใช่
something หลายๆอย่าง
ใช่เลยนั่นแหละ
แล้วเขาเรียกว่าทุกอย่างมันมาดีหมดแหละดู touching ขับเออหน้าตรงหน้าตาขับอยู่ในรถมันดูดีแต่กลายเป็นว่า
อืม ใช่
แม่
เออ นิดนึง
ก็จะแอบคิดถึงช่วงล่างความนุ่มของ Civic และความ balance กลมกล่อมบางอย่างของพวก Altis ตระกูลพวก
ใช่
จี อาร์ เข้ามานะเออก็
ใช่
ก็เข้าใจได้ว่าแบบ มันมีหลายอย่างที่เขาเรียกว่าต้องแลกกันบางทีมันสุดตารางไปทางเรื่องนึงแต่มันก็ต้องเข้าใจว่ามันก็ให้ในอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้เช่นกันคือมันมันมีรถแหละที่แบบสามารถกลมกล่อม balance ได้แต่มันก็จะไม่ได้สุดทางจะไม่ได้นุ่มจ๋าไม่ได้แข็งจ๋าแต่มันกลางๆบางคันนุ่มไปเลยก็ไม่ได้ว่าจะให้แบบแข็งไปเลยได้หรือเกาะไปเลยได้หรือบางคันอย่างคันนี้ที่แบบว่า แน่นกระชับ firm ติดแข็งติดตึงตัง ก็จะไม่ได้ให้แบบ
อืม
feel แบบนุ่มพรมวิเศษได้
ใช่
มันก็จะมีทางแก้หลายทางบางคนไปยุ่งกับช่วงล่างบางคนไปเปลี่ยนล้อจากสิบแปดลงมาสิบหกเอาแกมยางหนาๆให้เก็บพื้นนวลๆซึ่งสุดท้ายแล้วไอ้พวกนั้นน่ะมันคือการแก้แบบที่เรียกว่าแบบอาจจะใช้เม็ดเงินในการถมเยอะ แต่สิ่งที่อยากจะเขาเรียกว่าแชร์ให้ฟังกับเคสเนี้ยก็อย่างน้องนาโนเขาได้รอบในการเปลี่ยนยางพอดีก็เลยบอกว่าเอ้ยไหนๆถ้าจะเปลี่ยนยางแล้วนาโนก็ขับแบบไม่ได้เร็วโลกระเบิดแบบเติ้ลหรือคนอื่นในทีมขนาดนั้นแบบขับแบบสุภาพชนนะใช้คำนี้แล้วก็จะมีความแบบว่าเออเราไม่ได้ขับเร็วไม่ได้อะไรแล้วใช้ยางนุ่มเงียบได้ก็เลยมองว่าถ้าสิ่งที่จะเล่นได้ง่ายสุดเกี่ยวกับเรื่องทำให้รถมันนวลขึ้นยางเป็นสิ่งแรกที่น่าสนใจเพราะว่าไหนๆคนเรามันขับรถไปมันยางมันต้องเปลี่ยนอ่ะมันไม่เหมือนโช้คที่แบบโช้คบางคนใช้สิบปีเปลี่ยนที
อืม
ยางบางทีบางคนแบบวิ่งเยอะหน่อยสองปีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนหรือ สามหมื่น สี่หมื่น โลเปลี่ยนทีเพราะฉะนั้นอ่ะไหนๆมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วอ่ะก็เลยแบบอ่ะพาไปเปลี่ยนที่ B-Quik ตอนนั้น ก็เลือกเป็นเจ้าไอ้นี่แหละ Nexen Enfira เอส ยู สี่ ที่ก็เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความนุ่มเงียบ แล้วก็รีดน้ำดี แล้วก็มีเรื่อง rolling resistance ก็คือการไหลของรถอะที่ดีขึ้นทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ก่อนจะไปถึงช่วงนั้นครับ อ่าเผื่อท่านใดยังงงๆกับชื่อยาง Nexen ผมเคยใช้รีวิวกับรถตัวเองอย่างที่บอกไปข้างต้นแหละครับ เป็นตัว Enfura เอส ยู หนึ่ง ยางสปอร์ตที่มีเทคโนโลยีนุ่มเงียบ คือราคาย่อมเยาคุณภาพดีไม่ได้ด้อยไปกว่าแบรนด์ดังสักเท่าไหร่หรอก ก็แบรนด์ Nexen เนี่ยเป็นยางสัญชาติเกาหลีครับ ที่ได้รับความพึงพอใจเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้มากกว่า สิบสี่ ปีติดต่อกัน ถูกรับเลือกเป็นยางติดรถจากโรงงาน ไม่ว่าจะ Porsche บี เอ็ม ดับเบิลยู Mercedes-Benz และแบรนด์ยุโรปอื่นๆอีกมากมายและสำหรับสายขี้กังวลใจในตลาดบ้านเรา Nexen ก็รับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี หนึ่ง ปี และรับประกันคุณภาพจากการผลิตตลอดอายุการใช้งาน เพราะจากสถิติครับ ทั้งหมดกว่ายาง ห้าร้อย ล้านเส้นนะ ของ Nexen Tire ที่ผลิตมาตั้งแต่ปี สองพัน ก็ไม่เคยมีปัญหาคุณภาพการผลิตจนต้องเกิดการรีคอร์ใดๆทั้งนั้น และนั่นก็คือเหตุผลที่แนะนำยางตัวนี้ให้น้องนาโนครับ และเลือกเจ้า Enfira เอส ยู สี่ เพราะตอบโจทย์เรื่องความนุ่มเงียบและการยึดเกาะที่ยังอยู่ในเกณฑ์ของผู้ที่ชื่นชอบความเร็วอย่างพวกเราเนี่ยรับได้ เพราะหากมาเจาะลึกกันเนี่ยเจ้า Nexen Enfira เอส ยู สี่ หลักๆครับ สูตรเนื้อยางมีความนุ่มค่า tread wear ต่ำ และเอาเล็บจิกเบาๆเนี่ยรู้เลยว่านุ่มมากๆนะ และที่ยึดเกาะดีเนี่ยมาจากลายยางด้านข้าง สร้างเป็นบล็อกครับ มีชั้นยางมารับมากกว่าส่วนอื่นๆ ทำให้เก็บอาการย้วยของยางเนี่ยได้ดีกว่ายางปกติทั่วไป ที่รีดน้ำได้ดีผนวกกับเก็บเสียงได้อยู่ในเกณฑ์โอเค เพราะว่ากลางยางครับมีร่องพิเศษที่รีดฝุ่นน้ำลมต่างๆ ให้ไหลออกไปในร่องสี่ร่องอ่ะและนี่ก็คือเหตุผลของ Enfira เอส ยู สี่ และเจ้าของรถล่ะว่ายังไง
เทียบกับยางที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าสบายขึ้นนะ
อ่า
เออ
อ่าต้องบอกก่อนว่ายางชุดเก่าก็คือยางติดรถ
ถูก
ซึ่งยางติดรถอ่ะก็คือเป็นยางนุ่มเงียบเหมือนกัน แต่ว่าเป็นยางนุ่มเงียบแบบที่กึ่งสปอร์ต แล้วก็เป็นแบรนด์
ค่อนข้างไปทางสปอร์ตอืม
เป็นแบรนด์ที่แบบโอเค ยอดนิยม
คือหลายคนอาจจะบอกเออเปลี่ยนมาก็ยางใหม่อะไรก็นุ่มแต่อันนี้แบบแบบส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็นุ่มกว่าตอนที่ยางชุดแรกตอนใหม่ๆเหมือนกันเออคือเห็นได้ชัดว่ามันเก็บรอยรอยถนนเนี่ย
อืม อืม อ่า พวกแบบสัน พวกตาแมวอย่างเงี้ยแบบปึ๊กปึ๊กเล็กๆอะกึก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 มันเขาเรียกว่ามันบรึบไปเลย
ใช่ ใช่มันเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นนิดนึงเสียงก็เงียบลงนะเสียงในห้องห้องโดยสารเงียบลงเสียงจากยางอ่ะคือจริงๆ
อ่า อืม อืม
Mazda มันก็เก็บเสียงได้ดีอยู่แล้วแต่ตัวยางก็เข้ามาช่วยด้วย
อ่า อ่า ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องโน้ตอย่างที่นาโนบอกแล้วว่า เมื่อจุดเริ่มต้นของชีวิตยางทุกเส้นน่ะมันจะ ดีไปซะทั้งหมดอยู่แล้ว มันจะมีความแบบ
อืม
เงียบ มีความแบบละมุน มีความอะไรที่แบบว่ามันยังสดมันยังใหม่อยู่ แต่ว่าเขาเรียกว่า character ยางก็จะเป็นตัวจำกัดความให้มันชัดขึ้นว่าแบบยางนุ่มเงียบก็จะยุบเงียบ ยางสปอร์ตก็จะสปอร์ต มันจะมีเขาเรียกว่ามาตรฐานเรื่องเสียงเรื่องอ่าความนุ่มการแบบเรื่องค่า tread wear ค่า traction อะไรเงี้ยที่โอเคมันจะชัดขึ้นมากขึ้นไปอีก แล้วเมื่อใช้ไปเนี่ยอย่างนาโนอ่ะก็เปลี่ยนและอันเนี้ยมารีวิวหลังจากที่ขับทางไกลไปแล้วสักพักหนึ่งก็
ใช่
เอาง่ายๆว่าเกินเกินพันกว่าโล แต่ซึ่งโอเคหลายคนบอกว่าอุ้ยพันกว่าโลมันจะรู้เรื่องแล้วมันก็ยังใหม่อยู่ดีก็ใช่ แต่ว่าเมื่อใช้ไปถึงระยะหนึ่งอ่ะ มันมันเลยจุดที่เขาเรียกว่า run in ไปแล้วอ่ะ
อืม
ซึ่งตัวตนของมันก็จะชัดขึ้นมาประมาณหนึ่งแล้ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่ามันจะมีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้พูดได้เต็มปากขนาดว่า อู้ดีกว่าเยอะขนาดนั้นในระยะยาว แต่ในระยะสั้นที่เพิ่งเปลี่ยนมา เจ้าของก็บอกว่ายังไงมันก็มีเขาเรียกว่าความกลมกล่อมที่ดีกว่ายางติดรถตอนแรกมากกว่านิดหน่อย
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้ว่าโอเค Nexen มันราคาไม่ได้สูงเป็นราคาแบบย่อมเยาจับต้องได้ แต่ว่าเรื่องกำไรที่ได้ขึ้นมาก็คือเฮ้ยมาตรฐานอะไรบางอย่างที่เกือบจะใกล้เคียง หรืออาจจะเหนือกว่าในบางปัจจัยด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับยาง โอ อี เอ็ม บางค่ายบางแบรนด์ ซึ่งให้ประมาณนี้ก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้มีประเด็นนะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเรามองต้องเรามองจุดเริ่มต้นว่าด้วยราคาประมาณนี้แล้วได้ขนาดเนี้ย
ใช่
แล้วโจทย์ของเราคือเราไม่ได้ขับเร็วเราเน้นนุ่มเงียบเราเน้นสุนทรียภาพในการขับขี่ ซึ่งมันก็ matching กับรถว่าอย่างที่นาโนบอกว่ารถมันเงียบอยู่แล้ว พอเจอส่วนผสมที่มันดีขึ้นมาอีก
อืม
มันก็เป็นช่วยแบบเสริมเติมแต่งให้มันแบบเออสอดคล้องกันไป
อืม
แล้วมีอะไรจะคอมเมนต์ไหม
ถ้าถ้าเทียบกับราคาผมอยากจะบอกว่าผมรู้สึกโอเคนะกับเงินที่จ่ายไปก็รู้สึกว่าค่อนข้างคุ้มแล้วก็รู้สึกว่าเออตามแบบสิ่งที่เรา
อืม
expect เอาไว้
อืม
แต่ถ้าไม่ได้มองเรื่องราคาแล้วอยากจะให้ยางเนี้ยมันดีขึ้นสักนิดนึงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของความเกาะถนน
อ่า
เออคือคือด้วยความที่บางครั้งเออส่วนมากเราก็เน้นแบบขับนุ่มเงียบเรียบร้อยแต่มันก็จะมีบางครั้งที่เราแบบเออแบบขับขึ้นเขา
อืม
ไปเที่ยวหรือว่าแบบเอออาจจะมีแบบเข้าโค้งเร็วนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มันจะเป็นเขาเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ขับแบบ สบายๆแต่มันจะมีแหลมมาอีกสักยี่สิบที่แบบจังหวะแบบคึกสนุกอุ้ยเพลงนี้แม่งมันมาละ
ใช่ อือนิดนึงเอาไม่ใช่
แต่ว่ากลายเป็นว่า โอเคพอ character ยางมันเป็นแบบเนี้ย
ใช่
ความจริงไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็นั่นหมดแหละแต่ว่าโอเค
ใช่ถูกต้อง อืม
มันก็จะมี character ของยางอีกว่ายี่ห้อนี้มันก็จะ present อะไรที่มันแตกต่างกัน ซึ่งก็นาโนอาจจะโน้ตไว้ว่าโอเคมันมีเรื่องความเกาะที่แบบว่าถ้าได้เพิ่มกว่านิดนึง ก็จะดีกว่านี้แต่เมื่อย้อนกลับไปมองถึงว่าราคา
อืม ใช่
มันก็ประมาณเนี้ย เออมันก็มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่ อืมผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญเลยนะราคาเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้อาจจะควักเงินจ่ายค่ายางเยอะเพราะก็เข้าใจเป็นอะไรที่แบบเป็นเป็นอะไหล่ชิ้นหนึ่งที่แพงแล้วกัน
อืม
อืมการเปลี่ยนยางหนึ่งชุดก็หลายหมื่นโดยเฉพาะสำหรับรถรถ
ใช่ใช่
segment นี้เนาะ
ขอบสิบแปดอีก
ใช่สำหรับผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะในในราคาที่แบบเอื้อมถึงง่ายใช่
อืม จับต้องได้เออ
คือดีกว่าการที่เราไปใช้ยางที่อาจจะเป็นยี่ห้อที่แบบ เราอาจจะไม่ค่อยมั่นใจ หรือเป็นแบบยางยางเก่าลากใช้อย่างเงี้ยผมว่ายังไงเปลี่ยนยางแบบนี้เป็น
อืม อ่า
option ที่ดีมาก
อืม
อืม
ก็ประมาณนี้ครับว่าโดยรวมภาพรวมอย่างที่บอกเลยตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่เราพูดกันข้างนอกยันมาขับกันเนี่ยว่าโอเคจากผู้ใช้จริงว่าทำไมถึงใช้คันนี้และปัญหาปัญหาหรือข้อด้อยที่เป็นข้อครหาตามโลกโซเชียลเนาะแล้วพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมามาฝอยกันว่าแบบเออตามหลักจริงๆแล้วคนที่ซื้อจริงๆอ่ะเขามีประเด็นกันเรื่องนั้นไหมบ้างก็มีบ้างก็ไม่มีแต่ถามว่าที่มีและไม่มีอ่ะก็ถ้ามันรับไม่ได้ก็คงไม่ได้ใช้จนถึงทุกวันเนี่ย
ถูก
ก็เป็นประมาณนั้นครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องนาโนมากที่มาช่วยแชร์หลายๆอย่าง
ขอบคุณพี่เติ้ลครับ
ครับผมก็เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมครับว่าสรุปจบแล้วคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงครับโดยสรุปจากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริง Mazda สาม โฉม บี พี ก็ยังเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก C segment ที่น่าสนใจครับ พอฟังจากที่น้องนาโนแชร์ประสบการณ์หลากหลายอย่าง ถ้าคุณเป็นคนชอบขับขี่ ต้องการความแรงกลางๆ ชอบสุนทรียภาพระหว่างการเดินทาง ไม่ได้เน้นเป็นรถครอบครัว วัสดุตกแต่งมีคุณภาพงานประกอบถือว่าโอเค และหน้าตามีกลิ่นอายคล้ายรถ feel ยุโรป แล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรกับจุดอับบางอย่างที่อาจจะสู้คู่แข่งในบางปัจจัยไม่ได้เนี่ย ผมว่า Mazda สาม ก็เป็นคำตอบของผู้ที่มีอิสระในตนเองและชอบความไม่ซ้ำใครครับและในส่วนของยาง Nexen Enfura เอส ยู ซี ที่เราแนะนำไปเนี่ย ก็พอลดทอนข้อด้อยบางอย่างของรถรุ่นนี้ ให้นุ่มขึ้นเงียบขึ้น และราคายังเป็นมิตรจับต้องได้ ซึ่งหากท่านใดสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เน็กเซนไทยแลนด์ ดอท คอม Facebook Fanpage Nexen Tire Thailand ไลน์ Official at nexen dot th หรือว่าจะเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายต่างเป็นทางการชั้นนำทั่วประเทศ หรือจะเข้าไปสอบถามครับสำหรับสายที่อยากเข้าไปดูจริงๆเนี่ยก็สามารถสนใจซื้อกันจริงๆ สั่งได้เลยที่ B-Quick และ เอ็ม เอ็ม เอส Bosch ทุกสาขา แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นเปลี่ยนยาง Nexen Tire ทุกวันนี้เนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับนาน สิบ เดือน และเมื่อเปลี่ยนยาง Nexen Tire จำนวน สี่ เส้น ลงทะเบียนรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี หนึ่ง ปี และหลังจาก หนึ่ง ปีทาง Nexen Tire ก็รับประกันคุณภาพตลอดอายุการใช้งานครับลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เน็กเซนวอรันตี้ ดอท คอม สำหรับวันนี้ผมเติ้ลน้องนาโนและทีมงาน Drive World ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ